กลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกับสถานการณ์ที่ต้องเน้นย้ำว่า จะต้องมีการ rotation นักเตะขนาดใหญ่ในหลายตำแหน่งนะครับ rotation นาทีนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า เปลี่ยนหรือสลับตัวนะครับแต่อาจจะต้องมีการหมุนตำแหน่งกันนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยรายงานล่าสุดที่ออกมากับความพร้อมของทีมชาติไทยครับกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิเนี่ยมีการเรียกสันติภาพจันง่อมแล้วก็ทรงวุฒิไข้ควรเข้ามาทดแทนในส่วนของเจริญศักดิ์วงกร กับ โจนาธานเข็มดี
พี่น้องบอลไทย
กรณีนี้น่าสนใจครับหนึ่งในคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ ได้ประเด็นสุดๆเนี่ย ผมมองไปที่นิโคลัสมิเคลสันนะครับ นักเตะจากสโมสรเอเวสเบิร์กทีมในศึกบุนเดสลีกา2ของเยอรมันตัวนิโก้บอกว่าเกมที่ผ่านมาถือว่าได้ประสบการณ์ดีและเป็นเกมที่ดีที่เราได้3แต้มแต่มันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยผมเคยเล่นมาก่อนในนามทีมชาติแล้วก็มีการสลับขึ้นลงกันบ่อยครั้งหากได้รับโอกาสขึ้นไปเล่นเกมรุกก็คิดว่าไม่มีปัญหานี่คือสิ่งที่นิโก้ออกมายืนยันนะครับว่า ถ้าเขาได้รับบทบาทเป็นปีกเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเล่นในตำแหน่งเกมรุกได้เช่นกัน นิโก้เนี่ยยังบอกว่าสิ่งสำคัญในการไปเล่นที่บ้านของไชนีสไทเปมันเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอนจะไม่เหมือนเล่นในบ้านของเรา เขาน่าจะมีอะไรใหม่ๆเตรียมมาเจอกับเรามันอาจจะยากขึ้นมาหน่อยหากเราเล่นแบบไม่มีกองหน้าตัวเป้าเราอาจจะต้องให้บอลกับพื้นมากขึ้นกว่าการเปิดเข้าไปในสโมสรเนี่ย ตัวเขาเนี่ยปกติณปัจจุบันเนี่ยจะเล่นทางฝั่งซ้ายเป็นส่วนใหญ่ และเขาคิดว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยก็น่าจะโอเคในตอนนี้ตัวนิโก้ยังบอกว่าภูมิใจนะที่ได้เล่นกับทีมชาติไทยและเป้าหมายของเขาคือการพาทีมชาติไทยไปบอลโลกเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวยืนยันออกมา บทสัมภาษณ์ของนิโก้เนี่ยมันสะท้อนได้ชัดเจนเลยว่าณตอนนี้เนี่ยทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ย อาจจะตั้งมีการ rotation หมุนเวียนตำแหน่งเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนการขาดหายไปทั้งเจริญศักดิ์วงกรที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแรกที่ไทยเจอกับไชนีสไทเปในบ้านเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับและประกอบกับตัวที่เรียกเข้ามา ทั้งสมวุฒิไข้ควร รวมไปถึงทางด้านของสันติภาพจันง่อมเนี่ย หลายคนก็คาดการณ์ว่า ไม่น่าจะเป็นตัวจริงในการออกสตาร์ทเจอกับทางไต้หวันนั่นเองนะครับซึ่งคาดว่าการ rotation ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่จะเกิดขึ้นในนัดที่จะบุกไปเขย่าเกาะไต้หวันเนี่ย จะออกมาประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็คือระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ย ก็ยังจะเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ย ดูแล้วนะครับก็จะเป็นสลิงคารพงสุภะ แล้วก็ณัฐพงษ์สาริยานะครับ คู่เซนเตอร์ที่ถูกใช้งานในเกมกับไชนีสไทเปด้วยนะครับสลิงคารเนี่ยลงมาแทนโจนาธานที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวามีปรับแน่นะครับคาดกันว่าตัวของนิโคลัสมิเคลสันครับ จะ กลับมาประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้ายเหมือนที่นิโก้ให้สัมภาษณ์ที่ผมรายงานไปตอนช่วงต้นคลิป ตัวนิโก้บอกว่าวันนี้เนี่ย หน้าที่หลักของเขาในสโมสรในศึกบุนเดสลีกา2ของเยอรมันเนี่ยเขาเล่นแบ็กซ้าย นะครับเขาบอกว่าเขาชินกับแบ็กซ้ายแล้วนะครับ ก็จะมาประจำการฝั่งนี้ส่วนแบ็กขวาเนี่ยคาดว่าสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับจะกลับมาประจำการ ส่วนคู่กลางตัวคุมจังหวะนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีการขยับ ทั้งวีระเทพป้อมพันธ์และธิติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยน่าจะเป็นกำลังสำคัญณตรงนี้นะครับส่วนแนวรุกเนี่ยน่าสนใจ กัปตันทีมอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ครับยังเป็นตัวความหวังสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุกแดนกลางโดยมีสุภโชคสารชาติคอยประสานงานแล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่าโอกาสสูงนะครับที่เบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยจะได้ออกสตาร์ทในระบบเดิมแต่ที่เซอร์ไพรส์เราอาจจะได้เห็นเสกสรรราตรีนะครับผู้เล่นที่มาเป็นตัวโจ๊กเกอร์สำคัญลงมาในเกมนัดล่าสุดและหม่งทำประตูขึ้นนำลดความกดดันให้กับทีมชาติไทยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนั่นเองนี่คือหน้าตาของระบบช้างศึกที่จะต้องมีการ rotation เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะไปเขย่าเกาะไต้หวันแต่กรณีนี้น่าสนใจครับแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่แฟนฟุตบอลทีมชาติไทย จับตามองเป็นพิเศษก็คือพอได้เห็น ช้างศึก ในระบบ false nine ที่ไม่มีกองหน้าอาชีพแล้วนะครับรวมไปถึงนิโก้เองก็ให้สัมภาษณ์มาว่าโอ้โหพอไม่มีกองหน้าเนี่ยเป้าหมายในการทำเกมรุกเนี่ย มันก็เรียกได้ว่า มีความหลากหลายขึ้นแต่ประสิทธิภาพ ในความเฉียบขาดมันก็อาจหายไปเยอะการต่อบอลมันก็เลยต้องเยอะมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยสถานการณ์ที่บังคับมากสำหรับทีมชาติไทยของเรา ว่าจะต้องบุกไปเก็บ3แต้มเท่านั้นหากต้องการไปเล่นในรอบสุดท้ายของฟุตบอลเอเชียนคัพ นั่นหมายความว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นเลย ประกอบกับทางด้านของกุนซือ ทีมชาติไต้หวันครับ อย่างหวงซีหมิง ก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะ หลังจากที่เกมแรกเนี่ย ไต้หวันบุกมาแพ้ไทยก่อน 2-0 กุนซือไต้หวันบอกว่าทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่อ่อนประสบการณ์ และมีคุณภาพในเกมรุกไม่ดีพอ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมเนี่ยไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้มากนักในเกมดังกล่าว นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังชื่นชมนะเกมรับของลูกทีมที่สามารถต้านทานเกมบุกของทีมชาติไทยได้ดีในระดับหนึ่ง แม้ว่าจะเสียไปถึง2ประตูก็ตาม ตัวของหวงซีหมิง ได้อธิบายถึงแท็กติกในเกมนี้ว่าจำเป็นต้องเน้นเกมรับเป็นพิเศษ เนื่องจากศักยภาพของทีมณปัจจุบัน แล้วก็ยังมีการออกมาบอกด้วยว่านัดถัดไปเนี่ย ที่จะกลับมาเล่นในบ้านนะครับ เขากำชับลูกทีมว่า จะมีการเปิดเกมรุกมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ประกาศยืนยันออกมาเลยนะครับของทางฝั่งไชนีสไทเปนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนไปตามคาดแหละ เพราะว่าตอนนี้ไชนีสไทเปไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็การได้ดวลกับทีมชาติไทย ซึ่งเป็นทีมที่ อยู่ในอันดับแรงกิ้งโลกดีที่สุดในกลุ่มด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากมาวิเคราะห์นะจุดนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ ไอ้เรื่องที่เราจะไปคาดหวังว่ากุนซืออย่างอิชิเนี่ยจะเรียกกองหน้ามาเพิ่มไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีแล้วนะครับ เล่นตามสูตรนี้เลยก็ยังคงมีกองหน้าอาชีพอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายอย่างเดียวนะครับ หรือจะเรียกใครเข้ามาเสริมอีกไหมเนี่ยนะครับ ผมเองก็ยังแบบ final ไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวกำหนดการที่คลอดออกมาเนี่ยนะครับเขาก็มีการอัปเดตออกมาเป็นที่เรียบร้อย ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะลงฝึกซ้อมในช่วงเช้าของวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ เวลา 9 นาฬิกา ที่สนามฝึกซ้อมยามาโอกะฮานาซากะอะคาเดมี่ ก่อนที่ในเวลา 16:45 น.เนี่ย จะออกเดินทางจากโรงแรมโนโวเทลรังสิตไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ จากนั้นครับ 17:45 น.เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ 20 นาฬิกาเนี่ยก็จะออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่สนามบินไทเป ซึ่งอันนี้แหละนะครับคือถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหน้างานเนี่ยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนบินนะครับแต่ผมเชื่อว่า ช้างศึกเนี่ยคงจะเลือกหมุนสลับตำแหน่งนักเตะนะครับในระบบโรเตชันมากกว่าที่จะเรียกเพิ่มนะครับตามสไตล์ของกุนซือชาวญี่ปุ่นนั่นเองครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับจากอัปเดตของทีมชาติไทยครับมาพูดถึงสถานการณ์ภาพรวมในระดับเอเชียกันหน่อยนะครับช่วงนี้นี่ทีมชาติใหญ่ๆของเอเชียก็คือญี่ปุ่นนะครับล่าสุดเนี่ยลงอุ่นเครื่องกับปารากวัยนะครับ ซึ่งเป็นรายการคิรินชาเลนจ์คัพ 2025 ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยได้จัดทัวร์นาเมนต์นี้โดยเชิญทีมชาติบราซิลและปารากวัยเข้าร่วมการแข่งขันโดยทั้งสองทีมจากอเมริกาใต้เนี่ยก็ได้เดินทางมาในทวีปเอเชียนะครับซึ่งเกมแรกครับกลายเป็นญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำได้เพียงแค่เสมอกับปารากวัย2-2ครับเกมแข่งขันเมื่อวันที่10ตุลาคมที่ผ่านมาโดยซามูไรบลูเนี่ย ต้องเป็นฝ่ายตามหลังถึง2ครั้ง2ครากันเลยทีเดียวนะ ปารากวัยได้ประตูออกนำจากมิเกลอามิรอนนาที20โคกิโอกาวะนะครับยิงตีเสมอนาที26ช่วงครึ่งหลังเนี่ย เดียโกโกเมสนะครับยิงให้ปารากวัยขึ้นนำอีกครั้งแต่ว่าช่วงนาทีบาปครับก็ได้อายาเซอูเอดะยิงตีเสมอ นะครับ2-2แต่อีกหนึ่งสกอร์ที่กลายเป็นประเด็นฮือฮานี่สิก็คือเกมที่เกาหลีใต้ครับเปิดบ้าน รับการมาเยือนของแซมบ้าบราซิลนะครับแข่งขันวันเดียวกับที่ญี่ปุ่นเจอกับปารากวัยนะครับสกอร์ถล่มทลายครับเกาหลีโดนระเบิดแนวรับยับเลยทีเดียวครับบราซิลเอาชนะไป5-0ได้ประตูตั้งแต่นาที13จากเอสเตวาล จากนั้นนาที41ครับโรดิโกยิงประตูที่2ครึ่งหลังครับเอสเตวาลยิงประตูที่2ของตัวในเกมนี้ก่อนที่ในนาที49ครับโรดิโกก็จะมายิงอีก1ลูกแล้วก็มาปิดท้ายนาที77จากวินิซิอุสจูเนียร์ครับต้องบอกเลยว่า2ชาติยักษ์ใหญ่ของเอเชียโดนถล่มยับเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าโปรแกรมและเกมที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้น ในศึกคิรินชาเลนจ์คัพ 2025 ที่บราซิลจะเจอกับญี่ปุ่นในวันที่ 14 ตุลาคมนะครับส่วนเกาหลีใต้เขาจะมีคิวอุ่นกับปารากวัยวันเดียวกันนั่นเองครับผมขออนุญาตปิดท้ายกับประเด็นของทีมชาติอินโดนีเซียกันสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ตกรอบอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ย ก็ยังมีลุ้นเข้ารอบฟุตบอลโลกอยู่แม้ว่าเกมแรกเนี่ย จะออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้ต่อซาอุดิอาระเบียนะครับวันนี้เนี่ย ฝั่งกองเชียร์คนป่าเขามีการคิดค้นทฤษฎี ว่าอินโดเนี่ยยังเข้ารอบได้หรือไม่นะครับยังมีวิธีการครับโดยอินโดบอกว่า ถ้าหากว่าหวังจะเข้ารอบ ก็ต้องเอาชนะอิรักให้ได้สถานเดียว คืออย่างแรกเนี่ยต้องคว้า3แต้มให้ได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องไปลุ้นให้ทางด้านของอิรักครับเอาชนะซาอุดิอาระเบียให้ได้นะครับ และอินโดเองเนี่ย ก็ อย่างที่บอกเงื่อนไขชนะอิรักก็ยิงให้เยอะนะครับทำทุกอย่างให้มีความแตกต่างมากที่สุด แล้วถ้าไม่พอนะครับมีการคาดคะเนกันว่า3แต้มนะครับถ้าในกรณีที่อินโดคิดนะอินโดชนะอิรักอิรักชนะซาอุเนี่ยจะ3แต้มเท่ากัน สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะถึงขั้นไปถึงฎีกานะครับตัดสินกันด้วยคะแนนแฟร์เพย์นะครับใบเหลืองใบแดงเลยซึ่ง อินโดจะได้เปรียบซาอุเพราะว่ามีใบแดงด้วยนะครับแล้วก็อินโดเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยง ใบเหลืองใบแดงเพื่อรักษา สถานภาพนะตรงนี้นะครับก็เป็นการ มโนภพนะครับแต่ก็มีความหวังนะของอินโดนีเซียไม่รู้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับมาดูกันว่าอินโดนีเซียชาติจากย่านอาเซียนจะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลกในปี 2026 กับตั๋วอีก1ใบหรือไม่นั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยรวมไปถึงเอเชียอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ